อีกคันค่ะ เจ้ามาร์คเทนค่ะ มา เลย ระวังหลังคาด้วย ใหญ่มาก ให้เขาออกกันนะคะ
อันนี้ก็สวย โอเคว่ะ ก็มีอันนี้บ้างนะครับก็ปกติอยู่ครับ ที่ฝั่งนู้น รถป๋านี่สวยทุกคันเลยนะรถเกซื้อป้ายแดงทุกคันเลย ดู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  แม่ดูสีอ่ะ เดิมๆเลยเห็นไหม โอ้ นี่ เดิมเดิมเดิมๆ นี่นี่อันนี้อันนี้สีเดิมยังอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ไปแท็กสวย
เออ ไปยังหนาอยู่ อันนี้ก็ซื้อป้ายแดงมาป๋าแกปล่อยเหมือนกัน อ๋อล็อกล็อก มีไฟท้ายครับ
ตูดตูดไม่ลายเลยอ่ะ ตูด
ลายนี่นี่มันลายยังไงเนี่ย
ลายนิดเดียวเองดูอ่ะรถหลายปีแล้วอ่ะ
สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยดูอ่ะ นี่ โอ้ยสติ๊กเกอร์ของแท้ยังอยู่เลยว่ะ
เออ
อ่า ข้างบนไม่มีเยอะมาเอา ไม่มีเยิ้มเลย สวย ใครหารถไว้ใช้งานนะรถอันนี้รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงรถป๋าเลยไม่มี ไม่มีต่อมือที่สองเลย มือที่สองก็คือคนที่จะซื้อต่อไปเลยเป็นมือที่สองครับ รถแก เรียบทุกคัน
ดูภายใน
ดูภายในหน่อย
อ่ะ ดูภายในสิ
อู้ภายในเลี่ยมอ่ะ ภายในเลี่ยมเลี่ยมเลยดู โอ้โหกี่ชั่วโมง นั่งตากแอร์ก่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับ นี่ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ นี่คันนี้ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะนี่รถป๋าไปซื้อมาเกะกล่องเลยนะ แกบอกว่ารถแกถ้าหมด พี เอ็ม แกก็ปล่อยเลยแกก็ซื้อใหม่ครับ รถดูอะแต่ละคันนี้ เลี่ยมทุกคันนะไม่ได้ปล่อยให้ สกปรกครับ แกเป็นคนรักรถนะครับ ป๋าเป็นคนรักรถชอบรถ เดี๋ยว พาไปดูเครื่องกันหน่อยแล้วกันนะ ไป พาไปดูเครื่อง เพราะว่ารถ รถแกงล็อกทุกคันเลย เครื่องพวกอะไรล็อกหมดเลย เดิมเลยครับเนี่ย อืม อึ๊บ ใบหนาหนา นี่ล็อก ดูฝั่งนี้กันหน่อย โอ้โห เดิมๆเลยเว้ย โอ้รุ่นนี้มี มีตัวดูดน้ำมันด้วย นี่ สับ control อยู่นี่ครับ นี่ นี่สายดูดน้ำมัน เขาเรียกว่า Mark สิบ ตัวนี้เรียกว่า Mark สิบ นะครับไม่ใช่ เอส เอ็ม โอเคเราเรียบร้อย ดูช่วงล่างกันหน่อย โอ้ สีเดิมๆยังอยู่อยู่เลย ดูกาดดูโซ่ ข้างล่างครับ สีเดิมๆยังเลี่ยมอยู่เลยครับนี่ นี่
เราเราไปลุยงานพังมาเราก็ต้องควักกระเป๋าสิ เออ
โซ่ ใช้ได้อยู่
น้ำมันเครื่องมันก็ถ่าย เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
คน คน
ไอ้นี่มัน <laughs> โอ้ย ไม่เข้าใจ
ผมไม่มีตังค์ผมเลยต้องซ่อม
อะไรป๋าว่าอะไรป๋า ป๋าว่าอะไรแล้ว
ใช่ คิดดูว่าทำซ่อม ดีกว่าไปทำซ่อมนะ แค่ทำส่งอ่ะแค่ทำมันไม่มีพังอ่ะทำตลอด แต่ทำซ่อมไม่ได้ตังค์ด้วยเสียตังค์ด้วยเยอะอะไร
โอ้
วะ
สายเดิมๆเลยตัวนี้
เออ
พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ไม่เคยเปลี่ยน
โอ้ทนจริงเลยโกเบนี่ดิดู ยังไม่มีเยอะมาครับรุ่นนี้
ระยะมันเนี่ยเราก็เปลี่ยนออก ขายด้วยมาแล้วจะไปซื้อในรุ่น ไอ้ อะไร
ฮะ
เอ็มอะไรอ่ะ
ครับ
ตัวใหม่ไม่ใช่เอ็มนะมันรถจีนนะ
เหรอ
แท็กก็มันแท็กจีน ซื้อต้องซื้อตัวเต็ม
ตัวเต็มเลยใช่ไหม โอ้ดูนี่
ซื้อจีนมามันก็ได้ของจีน
ล็อกทุกคัน โอ้ เครื่อง เจ โอ ห้า อี ยังไม่มีเยิ้มเลยหรอป๋า
ไม่มี
ปวด
พอมันหลุดแล้วป่าจะไม่ลุยเลย
ฮะ
พอมันหลุดปุ๊บป่าจะไม่ลุยงานเลยจอดอย่างเดียว
อ๋อพอมันหลุดแล้วจอดเลย คราวนี้เสร็จงวดนานหรือยังครับ
นานแล้วนานเป็นปีแล้ว
โอ้ โอ้โห
เนี่ยให้ช่างมาเปลี่ยนไอ้ไอ้ กระบอกโคมไฟอ่ะ
ไม่มีเยอะมาดูอ่ะ
ที่คุณเอาไปดูราคา
อืมนี่
รั่ว ยังไม่หายดีเวลาเขามาซื้อดินซื้ออะไรเราก็ขึ้นตากไว้เองเลย
ตรงเนี้ยค่ะ
ครับเนี่ย ดินเราก็ปักไฟ
รถป่าไม่ค่อยได้ลุยพวกขุดตอขุดอะไรป่ะ
เออ ไม่เอาเลยงานลุยป่าไม่เอา
เลือกงานด้วยนะป๋าน่ะ
โอ้
อ่าผมเลือกได้เนาะค่ะ พอทำผมก็ทำไม่พอทำผมก็ไม่ทำ
อืม
เราไม่รีบ
ป๋าบอกเราไม่รีบเราไม่รีบ
มันไม่ก่อค้าเรากิน
สวยครับ นี่ใครหารถไว้ใช้งานนี่ อ่ะโทรมาเลย เบอร์โทรผมเลย ราคามาคุยกันที่รถครับ คันนี้ ล้านกว่าๆครับผม ล้านกว่าๆนะ เดิมๆ ตัวนี้อ่าป้าบอกว่า ราคาสิบแปดนะครับ สิบแปดคุยกันที่รถได้ครับ นี่ใครหารถไว้ใช้งานครับมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดไม่เคยไปลุยงานขุดตอขุดอะไรบูมอาร์มยังเปี้ยอยู่นะครับ เอาสนใจโทรมาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ